มาสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็ตามสภาพเลยวันนี้ขนโคลนเต็มๆ โอ้โหรถแรงเนอะ สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะแอบยิ้มแอบยิ้ม แอบยิ้มอยู่ในรถอ่ะ คนบ้าบออะไรมันออกรถออกตัวได้มันแอบยิ้มอยู่ในรถไหม ว้าย นี่ครับบ่อดินทรายฮะ แต่เต็มไปด้วยน้ำ บ่อดินทรายเบิม3ชั้นนะ ก็ลำบากเลยนะ ดินทรายจริงอยู่ฮะแต่โคลนนี่ มันก็เลยยังเปียกอยู่นะฮะเนี่ยนะอุ้มน้ำมานะโอ้อะ ตายแล้ว เหมือน ผสมน้ำกับแป้งฮะแล้วก็ ให้มันอยู่ในกระบะรถกระบะดำนะฮะมันก็จะคลุกเคล้าเป็นน้ำนะไหลออกข้างๆฮะ เดี๋ยวภาพ ไปมองให้มันเห็นภาพดีกว่าฮะ นี่ฮะ มันก็จะเฮียล้นทางนี้นะฮะ นี่ครับ มันจะเป็นเคลือบแบบคาราเมลนะฮะ นี่ <laughs> นี่น้ำเราก็จะหยดติ้งติ้งแบบนี้เลย นี่ติ้งติ้งเลยนะ เหมือนเราเอาโคลนเลยไปทิ้งนะฮะ รางรถเทศบาลนะครับบ่อทราย สระประมาณ1 ไร่กว่าๆ ไปดูพลังเหลืองกันบ้างฮะ พึ่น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  โอ้ ยอดเลยอ่ะโอ้ โอ้ ยอดเลยอ่ะว้า ช่วงนี้ก็จอดเบรกรับประทานอาหารเที่ยงครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไรกินนะ <laughs> โอ้อากาศก็หนาวพี่น้องช่วงนี้ทำงาน จะเที่ยงไวฮะ แล้วก็จะเย็นเย็นเร็วนะฮะ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ แต่ก็มีลมหนาวลมเย็นๆอยู่ ตอนนี้ก็พักกินข้าวก่อนฮะ วันนี้มีขนมจีนกับของหวาน นมเส้น ปะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ